สวัสดีครับพบกับ Pangpond เล่นเกม ไลน์เรนเจอร์ นะครับวันนี้ผมจะมาเปิดกาชากันนะครับใน Idle Ranger มา เฮ้ยดูซิว่ามีของรางวัลลับอีกไหม มีอยู่ดาบ ดาบดาบดาบโอเครับ ที่ปั๊มเลเวลมาแล้วครับ เปิดที่ ไอ ดี หลักเลยนี่โอ้นีโนมาครับ และพี่สาวโอ้บักบักบัก ดี นีโนมาแล้วครับตู้นีโน อันนี้เป็นคลิปอัดไว้ล่วงหน้าครับ นีโน่นี่น่ารักมากเอาจริง แต่เสียดายไม่ไม่ใช่เวอร์ชันผมยาวผมชอบเวอร์ชันผมยาวแต่ว่า คือมันมาซีซั่นสองเนาะ เวอร์ชันนี้ก็ดูน่ารักนะ ดีนีโน่อ่าน skill ก่อน สร้างความเสียหาย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เหมือนกับเกม ไลน์เรนเจอร์ เลย คือเกม ไลน์เรนเจอร์ สามพันเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแต่ว่าเวลาคิดอีกก็คิดแค่ เออ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณเนี้ย แล้วเขาน่าจะเขียนใส่ทศนิยมด้วยนะเอาจริง สร้างความเสียหายแล้วก็ โจมตียกเลิกผล buff buff ด้วยโอ้โหถือว่าสุดยอดอยู่ skill นี้ ส่วนพี่สาวคนโตล่ะ เฮ้ย skill นี้โหดอยู่ครับ มีโอกาสทำให้หมดสติสามวิอันนี้ก็คือ stun แหละโอ้โหถือว่าโหด ชอบอยู่คิดถูกแล้วที่เปิดได้อะ ใน ไอ ดี โคโลโบมา เปิดเลยแล้วกัน สิบไปนีโนกบพระราชาโอ้ ไม่ได้เลย เออหือไม่ได้เลยไอดีหลักผม เพิ่งสร้างมาตอนนี้ มาต่อด้วยสามร้อย ruby ถ้าไม่ได้ดิรีไอดีเลยนะ ขอดีโนจัง โอ้ไม่ได้ดีโนเลยโอ้โหเศร้าจัด เสียดายอยู่เสียดายอยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วเก้าพัน ruby ออกมาดีโนจัง กบพระราชา อือ ไม่ได้เลยเอ้ยได้เจมเจมนี่โหดไหม ฟื้นฟูเป้าหมายสิบเปอร์เซ็นต์ลงว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะเจมตัวนี้ มากบพระราชาโอ้ยอย่างเกลือครับ เปิดไม่ออกเลยครับท่านมารอบสุดท้ายแล้ว เปิดไม่ได้ก็รีไอดีทิ้งเลยแล้วกัน มา รอบสุดท้ายกบพระราชาโอ้ย อย่างเกลือครับเอาไม่เป็นไรไม่ สงสัยน่าจะรีไอดีทิ้งแล้วแหละแต่เดี๋ยวก่อน ยังเหลือ ruby อยู่ถ้าผมจำไม่ผิด ก่อนจะเข้าเกมเออเหลือ ruby อยู่ นี่สี่ร้อย ruby ได้แล้ว โอเค เราเปิดประมาณสักดี กบพระราชา โอ้โหอย่างเกลือครับ ไม่ได้เลย ผมว่ารีไอดีดีทิ้งครับลบทิ้งเลย เริ่มเล่นใหม่ตั้งแต่เริ่มต้นเลย รีไอดีทิ้งเลยผมว่า ถ้าเปิดแบบนี้ไม่ไหวแน่นอน เอาละขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ